จริงๆก็ตั้งใจว่าปีนี้จะเนี่ยค่ะจะเริ่มแล้ว
จะเริ่มแล้วเหรออ๋อเหรอโอเคโอเคได้ได้
ก็ปีเนี้ยเดือนเนี้ยเริ่มเดือนนี้แล้วค่ะ
เริ่มเดิน
มาหา daddy ไหม
มาค่ะ
มานั่งกับ daddy มา
อ๋อคุณย่าอยู่
หา
คุณย่า
ไหน
คุณย่าถามว่าคุณย่า
เหรอคะ
จริงๆก็ตั้งใจว่าปีนี้จะเนี่ยค่ะจะเริ่มแล้ว
จะเริ่มแล้วเหรออ๋อเหรอโอเคโอเคได้ได้
ก็ปีเนี้ยเดือนเนี้ยเริ่มเดือนนี้แล้วค่ะ
เริ่มเดือนนี้แล้ว
โอเคจะได้
ใช่
อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เตรียมตัว
ได้หมดจ๋านี่คือถ้าพระเจ้าให้ก็ดีใจแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อายุเยอะเขาก็ไม่อยากฟอร์สหมายความว่าไม่อยากฝืน
ค่ะ ค่ะ
ด้วยวิทยาศาสตร์เท่าไหร่ว่าก็ แต่ทั้งถามอันนะอันแล้วแต่เขา
แต่45แล้วแต่เยอะอายุเยอะแล้วค่ะ
แล้วมีแนวโน้มไหมคะว่าทางธรรมชาตินี่คือแบบว่าจะมีโอกาส
ไม่ก็คือ วันเวลาตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอก็จะช่วยเรื่องแบบวันเวลาให้ตรงกันอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
หมอสามารถดูได้ว่า24ชั่วโมงนี้คือ24ชั่วโมงที่มีโอกาสสูงที่สุด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
และอาจจะให้ฮอร์โมนเสริมเพื่อเพิ่มโอกาสแต่
ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณอีกคนหนึ่งอยู่กรุงเทพอีกคนหนึ่งอยู่พัทยาก็ต้องมาเจอกันที่มอเตอร์เวย์
ก็ไม่ง่าย
ถ้ามาเจอกัน
ที่พักรถ ให้ได้
ถูกต้องฉันก็จะห่อม้าไปเลย
<laughs>
คุณย่าอยากให้มีมากอยากให้มีน้องให้มีพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เพราะจริงๆอ่ะครอบครัวอั๋นเขาแบบ เป็นพี่น้อง4คนที่แบบรักกันมาก
ค่ะ
ซึ่งเราก็เลยแบบว่าก็จริงของคุณย่า แล้วก็เหมือนแบบว่าเราเห็นแล้วเออมันน่า จะด
คือการมีพี่น้องมันเป็นเรื่องที่ดีผมคิด
ี
ค่ะ
ว่าเพราะฉะนั้นคือ ก็อยากมีแต่ก็ไม่ได้กดดันว่าต้องถ้าไม่มีแล้วจะแบบเป็นปัญหาชีวิตอะไรเงี้ย
อาจารย์คน